ประชาสัมพันธ์การสมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ตำบลชัยนาท ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีชุดเดิม ได้ครบวาระในการดำรงตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการการเลือกตั้งได้เห็นชอบแผนการจัดการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี โดยกำหนดวันเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และประกาศวันรับสมัครรับเลือกตั้ง ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล สำนักงานเทศบาลตำบลชัยนาท จึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวน ผู้ที่มีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้าม สมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี โดยมีรายละเอียดดังนี้ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง หนึ่ง มีสัญชาติไทยโดยการเกิด สอง ผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาเทศบาล ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี นับถึงวันเลือกตั้ง สำหรับผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรี ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปี นับถึงวันเลือกตั้ง สาม มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ในเขตเทศบาล ที่สมัครรับเลือกตั้ง ในวันสมัครรับเลือกตั้ง เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี นับถึงวันสมัครรับเลือกตั้ง สี่ วุฒิการศึกษา ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาล ไม่ได้กำหนดวุฒิการศึกษา สำหรับผู้สมัครนายกเทศมนตรี ต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกรัฐสภา ลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง หนึ่ง ติดยาเสพติดให้โทษ สอง เป็นบุคคลล้มละลาย หรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริต สาม เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์ หรือสื่อมวลชนใดๆ สี่ เป็นบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิเลือกตั้งตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา สามสิบเก้า วงเล็บหนึ่ง เป็นภิกษุ สามเณร นักพรต หรือนักบวช วงเล็บสอง อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่ หรือวงเล็บสี่ วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ห้า อยู่ระหว่างถูกระงับการใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นการชั่วคราว หรือถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง หก ต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังโดยหมายของศาล เจ็ด เคยได้รับโทษจำคุก โดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงห้าปี นับถึงวันเลือกตั้ง เว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาท หรือความผิดลหุโทษ รวมถึงข้าราชการที่มีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น และบุคคลซึ่งมีลักษณะอื่นตามที่กฎหมายกำหนด การสมัครรับเลือกตั้ง ให้ผู้สมัครยื่นใบสมัครต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาล พร้อมทั้งหลักฐานการสมัคร และค่าธรรมเนียมการสมัครดังนี้ หลักฐานและเอกสารประกอบการยื่นใบสมัครรับเลือกตั้ง หนึ่ง ใบสมัครรับเลือกตั้ง ตามแบบ สถ ผถ สี่ทับหนึ่ง สอง บัตรประจำตัวประชาชน แต่ถ้าผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นบุคคลซึ่งไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนตามกฎหมาย ให้ใช้บัตรประจำตัวหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการที่มีรูปถ่ายและมีหมายเลขประจำตัวประชาชน สามารถแสดงตนได้พร้อมสำเนาจำนวนหนึ่งฉบับ สาม สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านเล่มจริง พร้อมสำเนาจำนวนหนึ่งฉบับ สี่ ใบรับรองแพทย์ ห้า รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก หรือรูปภาพที่พิมพ์ชัดเจน เหมือนรูปถ่ายของตนเอง ขนาดกว้างประมาณ แปดจุดห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร สำหรับผู้สมัครตำแหน่งนายกเทศมนตรีจำนวน สามสิบหก ภาพ และสำหรับผู้สมัครตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน สามสิบ ภาพ หก หลักฐานอื่นที่ผู้สมัครนำแสดงว่าตนเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วน และไม่มีลักษณะต้องห้ามที่มิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เช่น เอกสารการเปลี่ยนชื่อตัว ชื่อสกุล เอกสารการลาออกจากราชการ ในกรณีที่เป็นข้าราชการ พนักงาน หรือลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือราชการส่วนท้องถิ่น หรือเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ หลักฐานการศึกษา สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี หรือเทียบเท่า หรือหลักฐานรับรองว่าเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกรัฐสภา สำหรับผู้สมัคร นายกเทศมนตรี เจ็ด หลักฐานแสดงการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นเวลาติดต่อกัน สาม ปี นับถึงปีที่สมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัคร คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว้นแต่เป็นผู้ไม่ได้เสียภาษีเงินได้ ให้ทำหนังสือ ยืนยัน การไม่ได้เสียภาษี พร้อมทั้งสาเหตุแห่งการไม่ได้เสียภาษี ตามแบบ สทพท สี่ทับสอง ค่าธรรมเนียมการสมัคร สำหรับผู้สมัครในตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลตำบล มีค่าธรรมเนียมการสมัครจำนวน สองพัน บาท และสำหรับผู้สมัครในตำแหน่ง นายกเทศมนตรีตำบล มีค่าธรรมเนียมการสมัครจำนวน ห้าพัน บาท ผู้สมัครต้องกรอกข้อมูลและลงนามในหนังสือยินยอม ในการเข้าตรวจดูข้อมูลส่วนบุคคล ประวัติอาชญากรรม สำหรับหน่วยงานของรัฐ ถึงผู้บังคับการกองทะเบียนประวัติอาชญากร เพื่อการตรวจสอบลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง อนึ่ง ผู้ใดลงสมัครรับเลือกตั้ง โดยรู้อยู่แล้วว่าตนเป็นผู้ขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้าม ในการสมัครรับเลือกตั้ง ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปี ตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานเทศบาลตำบลชัยนาท อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก สี่ ศูนย์ ห้า แปด หก สี่ และ ศูนย์ ห้า หก สี่ ศูนย์ ห้า แปด หก ห้า ร่วมกันส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย เลือกตั้งเป็นหน้าที่ เลือกคนดี มีความสามารถ พัฒนาท้องถิ่น